ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สำนักข่าว e-finance ไทยนะคะ มาโปรโมทโครงการใจดีพี่ให้น้อง ถ้าพร้อมแล้วเราไปตามหาพี่ๆนักข่าวใจดีด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็อยู่กับพี่สาวใจดีแล้วนะคะ อยากให้พี่สาวใจดีช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อสรวณีพรหมเสนค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะทีนี้เราก็จะมาถามนะคะว่าถ้าเกิดว่าพี่เมย์ได้ มีความใจดีอะค่ะ จะให้ใจดีให้แก่ใครแล้วก็เพราะอะไรคะ
อยากจะใจดีในเรื่องของการให้ความรู้แล้วก็การศึกษาค่ะ ให้กับน้องๆในช่วงวัยเจริญเติบโตนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัยของอนุบาลประถม
ค่ะ
แล้วก็มัธยมนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าวัยนี้นะคะจะได้รับความรู้แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเชื่อว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีที่จะต่อยอดให้น้องๆเนี่ยสามารถนำความรู้นะคะไปพัฒนาตนเองนะคะเพื่อที่ได้เป็นคนที่ดีแล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีต่อสังคมแล้วก็ประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้เราก็อยู่กับพี่ชายใจดีนะคะอยากให้พี่ชายใจดีช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่ออนุรักษ์นามสกุลลีประเสริฐสุนทรนะครับเป็นบรรณาธิการข่าวของ eFinance ไทยครับ
ค่ะอยากจะถามพี่อะค่ะว่าถ้าเกิดว่านึกถึงความใจดีอะค่ะพี่ใจดีอะไรให้แก่ใครคะ
ใจดีอะไร ก็อยากจะให้ทุกคนในสังคมเนี่ย แบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันความเอื้ออาทรแก่กันนะฮะสังคมก็จะน่าอยู่มากขึ้นนะฮะคนก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จิตใจที่ดีนะครับ
ค่ะ
แชร์กันในสังคมก็ ร่วมกัน ยังไง
เกื้อกูล
ใช่ฮะเกื้อกูลสังคมไปด้วยกันได้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ